ถ้าพรุ่งนี้ประเทศไทยไม่มีทหารอีกแล้วอะเราหมายถึงว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีกองทัพ ไม่มีพลทหาร ไม่มีสถาบันทหาร ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีรถถัง ไม่มีเรือดำน้ำ ทุกอย่างหายหมดเลย จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนข้อหนึ่งคือรัฐประหารน่าจะทำยากขึ้นมาก ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ทำลายสถาบันทหารมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะทหารน่ะเป็นองค์กรที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการดำรงอยู่ของประเทศสักประเทศถูกไหม ทหารเป็นรั้วของชาติ ถ้าไม่มีทหาร อริศัตรูก็จะเข้ามาลุกรานประเทศไทย ทุกคนจะโดนฆ่า กรุงเทพจะโดนเผาเหมือนอยุธยา เราจะเสียเอกราช สังคมจะบึ้ม และประเทศไทยก็จะสิ้นชาติ โอเค ถ้าเราคิดแบบนี้จริงๆอ่ะ เราคงไม่ทำวิดีโอนี้หรอก ถ้าเราบอกว่ามันเป็นไปได้ล่ะ ที่ประเทศประเทศหนึ่งจะไม่มีทหาร ถ้านอกจากการไม่มีทหาร จะไม่ทำให้ประเทศบึ้มแล้ว ยังทำให้ประเทศเจริญขึ้นด้วยล่ะ นี่คือประเทศไทย เอ้ยไม่ใช่ นี่คือประเทศคอสตาริกา คือประเทศในอเมริกากลางเนี่ย อย่างที่รู้กันว่าหลายประเทศเป็นประเทศยากจน ที่เต็มไปด้วยการก่อการร้าย ความรุนแรง รัฐประหาร และสงคราม แต่คอสตาริกาแทบไม่มีของพวกนี้เลย คอสตาริกาเป็นประเทศที่มีดัชนีความสุขติดอันดับ สิบสาม ของโลก หรือบาง Data ก็ให้เป็นอันดับหนึ่งเลย สูสีกับประเทศโลกที่หนึ่งในยุโรป แล้วเขาก็มีระบบสวัสดิการและการศึกษา เป็นอันดับต้นๆของภูมิภาค มีประกันสุขภาพทั่วหน้า ทุกคนเรียนฟรีจนถึงระดับมหาลัย คนอายุยืนที่สุด คนคุณภาพชีวิตดีที่สุด และมีดัชนีสิทธิมนุษยชนสูงที่สุดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ สิ่งหนึ่งที่คอสตาริกาไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วก็อาจเป็นสิ่งที่อธิบายความสำเร็จของคอสตาริกาได้คือ เขาไม่มีทหาร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ปีนั้นน่ะคอสตาริกามีการเลือกตั้ง ผู้สมัครพรรค National Union อูลาเต้ ชนะไปแบบฉิวเฉียด แต่พรรครัฐบาลไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง แล้วก็กล่าวหาอูลาเต้ว่าทุจริตการเลือกตั้ง แล้วก็ไม่ให้ขึ้นรับตำแหน่ง ซึ่งเอาง่ายๆคือรัฐบาลแม่งไม่ยอมลง ความพยายามอยู่ในอำนาจเนี่ยไปจุดชนวนขบวนการปฏิวัติ National Liberation ที่นำโดยโฮเซ่ ฟิเกเรส ฟิเกเรสนอกจากจะมองว่าการกระทำของรัฐบาลไม่ชอบแล้ว ยังมองว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นสุนัขรับใช้ชนชั้นนำคอสตาริกาด้วย กลุ่มปฏิวัติก็ต่อสู้กับทหารฝั่งรัฐบาลในสงครามกลางเมืองที่ยาว สี่สิบสี่ วัน ซึ่งสุดท้ายฝั่งปฏิวัติก็ชนะ และฟิเกเรสก็ได้เป็นผู้นำคอสตาริกา ฟิเกเรสเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดทางการเมืองที่ล้ำมาก เรียกว่าจะล้ำกว่าคนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีก อย่างแรกที่ฟิเกเรสทำคือเขาทำลายสถาบันทหารทิ้ง แล้วปลดอาวุธทุกฝ่าย รวมถึงฝ่ายตัวเองด้วย ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้ทำเล่นๆนะ เขาทำจริง คือเขาบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยว่าการมีทหารผิดกฎหมาย แล้วในรัฐธรรมนูญน่ะก็มีการบัญญัติสวัสดิการลงไปเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ซึ่งเนี่ยจะเป็นรากฐานให้กับรัฐสวัสดิการของคอสตาริกา แต่ว่าเงินที่เอามาทำรัฐสวัสดิการเนี่ยเอามาจากไหนล่ะ ก็ในเมื่อมันไม่มีงบกองทัพแล้วอ่ะก็เอาเงินส่วนนั้นมาลงกับสวัสดิการไง ซึ่งในช่วงแรกอ่ะฟิกเรสก็แค่ย้ายงบทหารมาลงกับการศึกษาดื้อๆเลย นอกจากนี้ฟิกเรสยังเก็บภาษีคนรวย เก็บภาษีบริษัทข้ามชาติ ให้สิทธิผู้หญิงเลือกตั้ง รวมทั้งทำให้ระบบพลังงานและการธนาคารในคอสตาริกาเป็นส่วนรวม โอเค ฟังมาถึงตรงเนี้ยมันก็ดูดี อาจจะ too good to be true ด้วยซ้ำ มันต้องมีปัญหาบ้างแหละ มันต้องมีคนมาบุกบ้างแหละ ไม่มีทหารน่ะ แต่คอสตาริกาหลังจากวันที่ล้มทหารจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่เคยมีสงครามกลางเมือง หรือมีใครมาบุกยึดสำเร็จเลย ซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดว่าแม่งทำได้ไงวะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นิคารากัวประเทศเพื่อนบ้านของคอสตาริกา มีการปฏิวัติเพื่อโค่นล้มเผด็จการที่ถูกให้ท้ายโดยอเมริกา ซึ่งทำให้สหรัฐไม่พอใจอย่างมาก อเมริกาก็เลยกดดันให้คอสตาริกาช่วยสนับสนุนการสู้รบ สภาของคอสตาริกาก็มีการพูดคุยกันเรื่องการเอาทหารกลับมา แต่ประธานาธิบดีมองเก้ไม่เห็นด้วย แล้วประกาศว่าคอสตาริกาเป็นกลาง วิธีหนึ่งที่มองเก้ทำให้นโยบายนี้เป็นจริง คือการหาพันธมิตรที่จะสนับสนุนสันติภาพและความเป็นกลางของคอสตาริกา มองเก้เดินทางไปหาผู้นำทั่วยุโรปเพื่อโน้มน้าวและ พี อาร์ จุดยืนของตน แคมเปญดังกล่าวทำให้ประชาคมโลกยอมรับคอสตาริกาในฐานะประเทศแห่งสันติภาพและความเป็นกลาง จุดยืนที่จะไม่ยุ่งกับเรื่องการปฏิวัติในนิคารากัว ได้รับการยอมรับจากประชาชนคอสตาริกาอย่างล้นหลามถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แรงกดดันของรัฐบาลอเมริกาก็มีมาเรื่อยๆจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ประธานาธิบดีออสการ์ อาเรียสดำรงตำแหน่ง สิ่งที่อาเรียสทำในตอนนั้นน่ะไม่ใช่แค่ปฏิเสธข้อเรียกร้องของอเมริกาที่ขู่ว่าจะตัดความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ แต่ยังประสบความสำเร็จในการทำสัญญาสันติภาพระหว่างประเทศในอเมริกากลางที่ประกอบไปด้วยคอสตาริกา ฮอนดูรัส กัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ และนิคารากัว เอาง่ายๆคืออาเรียสอะเลือกที่จะใช้การทูตเพื่อยุติความขัดแย้งแทนที่จะใช้ความรุนแรง คอสตาริกาเป็นประเทศที่ฉลาดเรื่องการทูตมาตลอด เขาเป็นประเทศแรกที่ใช้สนธิสัญญาริโอ ซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่บอกว่าถ้าประเทศที่เซ็นสัญญาโจมตีประเทศอื่น นั่นเท่ากับเป็นการโจมตีทุกประเทศ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครเริ่มก่อนคนนั้นบึ้ม อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนความฉลาดทางการทูตของคอสตาริกาคือตอนที่นิคารากัวมาล้ำเส้นเขตแดนในปี สองพันสิบ นิคารากัวนำทหารเข้ามาในเขตแดนคอสตาริกาเพราะเชื่อ Google Map แล้ว Google Map อ่ะมันไม่ตรงกับเส้นเขตแดนจริง ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ล้อเล่นนะ มันเกิดขึ้นจริง ถ้าเป็นประเทศอื่นน่ะก็คงบวกนิคารากัวไปแล้ว แล้วก็คงเกิดเป็นการต่อสู้ใหญ่โต แต่คอสตาริกาตัดสินใจนำเรื่องไปฟ้อง ยู เอ็น และองค์กรนานาชาติแทน และเรื่องก็จบด้วยการที่นิคารากัวยอมในปี สองพันสิบห้า ฟิเกเรสอ่ะเคยกล่าวไว้ว่า ถ้ามีโจรมาขึ้นบ้านคุณ คุณก็ไปฟ้องตำรวจใช่ไหม ถ้ามีคนมาลุกลานประเทศคุณอ่ะ คุณก็ใช้กฎหมายสากลจัดการ ไม่ต้องยิงโจรหรือสู้รบด้วยตัวเอง ฟิเกเรสยังพูดอีกว่า การป้องกันประเทศที่ดีที่สุด คือการไม่ป้องกัน นึกดูนะ ถ้าประเทศที่ทำ พี อาร์ ว่าตัวเองเป็นประเทศสันติ ไม่รบกับใคร ไม่สู้กับใคร ไม่ปกป้องตัวเอง มีคนมาบุกจริงๆอ่ะ ประเทศที่มาบุกคือภาพลักษณ์จบมากๆ แต่ว่าที่คอสตาริกาไม่มีทหารนะ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย เพราะเขายังมีตำรวจอยู่ หลายคนอาจจะคิดว่ามีตำรวจมันต่างจากมีทหารขนาดนั้นเลยเหรอ เขาก็มีปืนเหมือนกันปะ ข้อแรกคือตำรวจอ่ะไม่มีจรวด ไม่มีรถถัง ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีเรือดำน้ำ มีมากสุดก็แค่รถหุ้มเกราะ หรือเรือตระเวนชายฝั่ง ข้อสองคือตำรวจคอสตาริกาที่มีหลายหน่วยงานขึ้นตรงกับหลายกระทรวงมาก แล้วก็มีตำแหน่งที่เรียกว่าอัลฟาลีมาประจำทุกสถานี ซึ่งเขาจะเป็นคนคอยเช็คว่าตำรวจทุกคนทำถูกกฎหมายไหม เขียนรายงานตามจริงไหม และไม่มีการยึดของกลางแบบเนียนๆ ตำรวจจึงสามารถถูกตรวจสอบและคานอำนาจได้ และเป็นสถาบันที่ไม่มีโอกาสทำรัฐประหารได้เลย ข้อสามคือตั้งแต่ปฏิวัติอ่ะคอสตาริกาไม่อนุญาตให้ตำรวจมียศเกินพันเอก เพื่อไม่ให้มีใครมีอำนาจเยอะเกินไป ทำให้เล่นเส้นได้ยากขึ้น ข้อสี่คือตำรวจเขาอ่ะเรียนกฎหมายจริงจังมาก เพื่อให้รู้กฎหมายและไม่ละเมิดสิทธิประชาชน และสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องที่เขาเน้นมากในโรงเรียนตำรวจ แต่ที่สำคัญที่สุดอ่ะซึ่งอันนี้เราชอบมาก คือเขาให้เงินเดือนตำรวจชั้นผู้น้อยเยอะ จะได้มีกิน แล้วไม่ต้องมาไถเงินประชาชน สรุปคือตำรวจอ่ะเป็นอาชีพที่มีเกียรติ และมีความสามารถจริงๆ เหมือนกับหมอหรือครูหรือวิศวกรอะไรแบบนั้น นักวิชาการคอสตาริกาคนหนึ่งบอกว่า เอาจริง การที่ประเทศเล็กๆมีทหารน่ะมันไม่ make sense เลย เพราะว่าถ้าประเทศมหาอำนาจเขาจะมาบุกคุณจริงๆอ่ะคุณก็สู้เขาไม่ได้ เขาบอกว่าจรวดอเมริกาลูกหนึ่งก็แพงกว่างบทหารประเทศเขาแล้ว ดังนั้นถ้าปกป้องประเทศไม่ได้ ก็ไม่ต้องมี แล้วเวลาไปทำการทูตแทน ส่วนที่ไทยนิธิเอียวศรีวงศ์ก็เคยบอกในทำนองเดียวกันว่า กองทัพไทยกระจอกเกินไปที่จะรบชนะ และก็ใหญ่เกินไปสำหรับภารกิจภายในประเทศ อีกอย่างหนึ่งคือหน้าที่หลายอย่างโดยเฉพาะการรักษาความปลอดภัยในประเทศ หรือการตระเวนชายแดน ตำรวจก็ทำได้ และคอสตาริกาก็เป็นประเทศที่มีดัชนีความปลอดภัยสูงที่สุดในภูมิภาค ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีทหาร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีรัฐประหารหรือความพยายามลอบสังหารผู้นำในประเทศอเมริกากลางอยู่บ่อยครั้ง และคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้ก็มักจะเป็นทหาร ในประวัติศาสตร์หลายครั้งการมีอยู่ของทหารดูจะมีไว้เพื่อปกป้องอำนาจของชนชั้นนำมากกว่าปกป้องประเทศ แล้วก็มีงานวิจัยด้วยว่าการเพิ่มงบทหารในยามสงบจะชะลอการเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็ make sense เพราะเราเอางบไปลงกับการศึกษาหรือสวัสดิการไม่ดีกว่าหรอ แน่นอนไม่ใช่ทุกประเทศจะยุบกองทัพได้ บางประเทศที่มีสงครามหรือความขัดแย้งตลอด ก็คงทำไม่ได้ เราต้องดูบริบทด้วย ทีนี้ในไทยถ้าเราจะมีบทสนทนาเรื่องนี้ เราก็ต้องดูว่าเรามีกองทัพไว้รบกับใคร แล้วถ้ากองทัพไม่ได้รบกับใคร นอกจากรบกับประชาชน แล้วจะมีทหารไปทำไม เอาล่ะ ก่อนจากกัน จะเห็นว่าช่วงนี้มันจะมีวิดีโอที่พูดทำกับ Common School ใช่ป่ะ นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้พูดกับ Common School ทำงานด้วยกันอยู่ Common School ชอบวิธีนำเสนอของพูด ในขณะเดียวกัน Common School ก็มีข้อมูลเจ๋งๆ ให้พูดเอามาใช้ วิดีโอจะลงทั้งพูดแล้วก็ Common School แต่ว่าจะมีบางวิดีโอที่ลง Exclusive ให้ Common School อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะบอกก่อนไปติดตามกันได้